เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับ วันนี้นะครับก็จะพามาพบกับเจ้า M4AT E2 นะครับ หรือ Sherman Jumbo นะครับ ทุกคนจะรู้ว่าผมไม่เล่นรถถังหนักอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในช่องที่ติดตามกันมานานใช่ไหม แล้วก็ผมจะบอกเลยว่าคันนี้นะครับ Sherman Jumbo คันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญที่ทำให้คนเล่นอเมริกามีความสุขนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างแรกเลยเกราะมันดีมากๆครับ แต่ว่าก่อนอื่นจะมาพูดเรื่องอื่นๆนะครับ รบกวนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนับสนุน Membership นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันให้เกิด Activity ในช่องครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ LazyCUTx ภาษาไทยนะครับ แล้วก็หรือจะติดตามทาง Discord ก็ได้ครับ ผมลงอันนี้ไว้แล้วนะครับนะใน Description เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลายคนก็จะรู้แล้วนะครับว่าผมไม่ค่อยได้รีวิวรถถังยุค Worldwar2 ใช่ไหมครับ เงื่อนไขที่ผมจะรีวิวรถถัง Worldwar2 ก็คือผมมี passion กับมันมาก แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเจ้า Sherman Jumbo คันนี้ครับ มันอยู่ในจุดที่กำลังสุกงอมเต็มที่เลยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งเลยตอนนี้นะครับ มันเป็นรถถังหนักสหรัฐอเมริกาที่ผมเล่นแล้วเข้ามือที่สุดนะ แล้วก็ด้วยที่มันแค่ rate 5.7 นะครับ คุณจะยังไม่ไปเจอพวกสัตว์ประหลาด ถึงจะเจอก็จะโอกาสที่ขึ้นไปเจอ 6.7 มันก็มีแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็จะวนเวียนอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่กับ 5.3 5.7 6.0 6.3 นะครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้ใน rate ประมาณนี้คุณจะไม่ค่อยเจออะไรแปลกๆนะ ยกเว้นพวก ISU นะครับ ไอ้พวก ISU ปืนมันใหญ่อยู่แล้วเนาะ ใครๆก็รู้ แล้วก็พวกรถ missile ก็ยังจะไม่เจอใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมจะบอกว่าปืน 88 ของ Tiger นะครับ ไม่สามารถเจาะด้านหน้าของเจ้า Sherman Jumbo คันนี้ได้แบบแน่ๆเลย ถ้าคุณมีกลิ่นพอนะครับ ยกเว้นคุณจะเจอพวกมีกลิ่นนิดนึงนะครับ จุดอ่อนมันจะเป็นตรงนี้นะ ตรงป้อมปืนกลนะครับ ก็ระวังกันดีๆเนาะ แล้วก็ตรง transmission นะครับ มีโอกาสที่จะโดนยิงเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณเจอ Panther คนเล่น Panther เก่งๆนะครับเขาก็จะโหลด APCR มายัดหน้าคุณนะครับ ก็ระวังกันดีๆเนาะ แต่ผมมีวิธีแก้ครับสำหรับเจ้ากระสุน APCR นะครับ ด้วยที่เกาะหน้าเรานะครับ slope ลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานะครับอยู่บนเนินดินนะ เนินดินนิดนึงแบบปีนเราปีนเนินดินนิดนึงเพื่อที่จะให้องศาของเกาะเราอะครับ ไม่ได้เอียงอยู่ที่เท่าไหร่นะมันประมาณ56องศาป่ะถ้าจำไม่ผิด อย่าให้มันเอียงเยอะกว่านี้ใช่ไหมให้มัน slope กว่านี้มันจะเด้งกระสุนทุกอย่างครับ ผมเคยเด้งปืน 88 ของ Tiger 2 มาแล้วครับ ด้วย กล้องป้อมหน้าแบบนี้โดยที่การเหยียบหินนิดนึง หรือปีนเนินหรือเอียงเกาะนิดนึงนิดเดียวนะ ถ้าเอียงมากคุณโดนยิงด้านข้างไส้แตกได้เลยครับระวังดีๆเนาะแล้วก็กระสุน APCR นะครับมันแพ้พวกมุมหยิกๆอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันจะยิงเข้าเนาะพวกป้อมก็หนาถึงตั้งเท่าไหร่ป้อมหนา 177 นะครับด้านหน้าเห็นไหมปืน 88 ปืน 75 ถ้าไม่แน่จริงมันยิงเราไม่เข้าครับไม่ต้องกลัวนะ ผมก็จะมาพาเล่นให้ดูนะครับในคลิป gameplay ยาวๆของผม แล้วก็ผมจะสอนวิธี ไม่ใช่ต้องบอกว่าแนะนำวิธีนะครับปรับตัวให้เข้ากับด่าน แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ เจ้า Sherman Jumbo คันนี้นะครับนะมาพร้อมกับปืน 75 มม M3 ของสหรัฐอเมริกานะครับปืนมันอาจจะด้อยคุณอาจจะไม่ชอบด้านพลังทำลายของมัน แต่มันมีกระสุน APCR มาชดเชยนะครับ แต่มันก็ยังเจาะไม่ถึง 200 เนาะแต่ว่าคุณจะไปยิงอะไรล่ะ ในเมื่อคุณมี M61 นะครับกระสุนสารพัดประโยชน์ที่สหรัฐใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับกับปืน 75 เนาะผมบอกเลยว่ากระสุนตัวนี้ คุณเล่นวิธีตัดตีนขาบตัดปืนศัตรูได้ปุ๊บ คุณจะไปยิงด้านข้างใครก็ตายนะครับ IS-1 ก็ตายไทเกอร์ก็ตายนะผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะยิงหน้าเขาตรงไหนใช่ไหมครับ ให้ยิงตีนขาบยิงปืนเขาทิ้งก่อนหรือยิงปืนเขาก่อนก็ได้อะแล้วก็มันจะมีพวกจุดหลังคาอะไรแบบเนี้ยให้ยิงนะครับ อย่างในคลิปไฮไลท์นะผมจะยิงหลังคาไอ้ตรงผบผู้การนะครับ M61 ดินระเบิดมันเยอะ มันยิงเข้าไปปุ๊บมันสามารถฆ่าคนบนป้อมได้หมดเลยนะครับในนัดเดียวนะ โอกาสที่จะ one shot ก็มี แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ระวังกันดีๆนะครับ อย่าเปิดจุดอ่อนอย่างนี้ ถ้าคุณมีพุ่มไม้แปะไว้ซะปิดไว้ซะนะ แล้วก็พยายามเหยียบเนินนิดนึง อย่าอยู่แนวฉาก อย่าอยู่แบบ แนว 90 องศานะครับ เขาจะยิงเข้า เอาละมาไปดูคลิป gameplay กันเลยดีกว่า